วันนี้วันที่ 17 มิถุนายนนะครับ 2566 ตอนนี้เราอยู่อบต.คลองสามนะกำลัง ปั่น Audax ป่าสัก 600 นะครับ นี่แก๊งเรา 3 คน แล้วก็มี เพื่อนนักปั่นคนอื่นอีก เดี๋ยวเขากำลังตามมา วันนี้ลงทะเบียนไว้ 51 คนนะ มาจริงไม่รู้กี่คน เส้นทางเนี่ยโอ้โห ทำความเร็วไม่ได้เลย ทางพังหมดเลยครับ สแตมป์แล้วไปเลย จุดเช็คหนึ่งครับ กิโลเมตรที่ 67เอาครับปั๊มเวลาก่อน checkpoint แรก มาได้ 89 กิโลเมตรครับ น้องบัสยางแตกเดี๋ยวเปลี่ยนยางก่อน
ใส่สูบเยอะไป 25เติมเมื่อไหร่
เปลี่ยนยางเรียบร้อยครับเดินทางกันต่อ เมื่อกี้เราแวะ เติมน้ำแล้วก็เติมพลังกันนิดนึงครับ น้ำหมด ตอนนี้ใกล้จุด CT2 แล้วครับ กิโลเมตรที่ 128 แล้วเราก็ใกล้เขื่อนป่าสักแล้ว จุด checkpoint ที่ 2 ครับ บ้านกล้วยแอนไข่ 11:56 น.นะครับตอนนี้มาถึง เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้ว แวะเติมน้ำก่อนนะครับ ก่อนจะไปน้ำตก อะไรนะน้ำตกอะไรนะวังก้านเหลือง
วังก้านเหลือง
วังก้านเหลือง
จะถึงแล้วอีก2 โล
เป็นกิโลเมตรที่179ดูแดดเด
เริ่ม รุนแรงกี่องศา
ประมาณน่าจะ43อ่ะ
43 42
มาถึงแล้วนะครับ วังก้านเหลือง
ไป
เซลฟี่หน่อย
เห็นมองไปลง
ตอนนี้บ่าย 2 โมงกว่าๆแล้วนะครับ มาได้192 กิโลเมตรแล้ว จุด CP ต่อไปก็อันนี้ กิโลเมตรที่216ครับ
ไม่ไหวแล้ว รสชาติดี
เพิ่มพลังหน่อย
อันเทพ
ต้องเติมนะครับเติมหน่อย
ของเขาดีจริง
แรงมาแรงมา จุด checkpoint ครับกิโลเมตรที่216อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี เป็นยังไงบ้างครับ
น้องคิวมาเยือน
ตะคริวเล่นงาน
ใช่ นะ
ไปกันต่อครับตอนนี้ 3:30 นแล้ว จุด checkpoint ต่อไปครับ วัด ห้วยหินฝน304 กิโลเมตร เข้าเขตอำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิแล้วนะครับ ฝนตกมาแล้วครับ เย็นดี
ได้
เล่นยาแล้ว
เลย สองเลย
กันตะคริว2 เม็ด จัดไป เอ้ยโอ้ยังไม่ออกฤทธิ์เลยยังไม่ละลายเลย ตอนนี้ก็มาได้273 กิโลเมตรนะครับ ยัง อยู่ในจังหวัด ชัยภูมิอยู่ ตอนนี้ 6:14 น.นะครับ มาได้ประมาณ288 กิโลเมตร นี่ เนินนี้ยาว 7.4 กิโลเมตร ไปครับ
Flying thousand thousand miles. Oh, we're coming home tonight. You never know how to express your feeling, don't you? Oh, I'm coming home tonight.
พี่ป๊อกยางแตกครับ จอดเปลี่ยนยางสักพัก
ได้พักพอดี
น้องบัสบอกได้พักพอดี
ครับ แรงเหลือก็สูบไปนะ
วันนี้มาได้เท่าไหร่เกือบจะ300 โลแล้วมั้ง
น่าจะ3แล้วใกล้แล้วน่าจะเหลืออีกโล2 โลอ่ะ
นี่เกือบจะ1 ทุ่มแล้วนะ
ใช่ นี่
ยางแตก
ยางแตก
จุดชมวิวเขาพังเหยนะครับ ก่อนจะไหลลง
Ready now, I'm on the floor. I'm ready now. I believe you'll be somebody, someone I could
ตอนนี้ 1 ทุ่ม 10 นาทีนะครับ มาถึงวัด หินฝนแล้ว304 กิโลเมตร 1 ทุ่ม 45 นาทีนะครับ เราออกเดินทางกันต่อ ต่อไปก็คือ อำเภอวิเชียรบุรีนะครับ ตอนนี้เรามาได้ครึ่งทางแล้ว ตรงนี้ก็เริ่ม ขึ้นเขาแล้วครับ
I believe you'll be
ตอนนี้เราเข้าเขต จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะครับ 3 ทุ่ม 25 นาทีนะครับ เรามาถึงอำเภอวิเชียรบุรีแล้ว 4 ทุ่ม 33 นาทีนะครับ ตอนนี้เรา เข้าเขตอำเภอศรีเทพแล้ว ลมแรงมากฟังเสียงดิ
ข้างหลังเหลือแต่วิญญาณแล้ว แตกบ้าง แล้วเป็นไง
ยางแตกกับเขาบ้างแล้ว
เออ มันต้องแตกหรือไม่แตกก็ไม่ใช่แล้ว
ดูฝนกำลังจะมาครับดูต้นไม้ดิ
ดูทั้งลมทั้งฝน
ลมส่งนะ
ไม่ใช่ส่งนะ
ลมสวน <laughs> เต็มเต็ม นี่มันลมตีไปตีมา
เป้าหมายต่อไปเราคืออะไรนะบัส
ลมแรงมาก
ปั๊มปตท.ลำนาลายเหรอ
ใช่กิโลเมตรที่416มั้งลำนาราย
ใช่ใช่ใช่400นี่
เอาละครับก็ยังต้องสู้กันต่อไป
โอเคโอเค
เดินทางต่อแล้วครับ ตอนนี้ 5 ทุ่ม 7 นาที ฝนตกลงมาเบาๆแล้ว เย็นดีนะ แต่ไม่ตกดีว่า ถนนลื่นถนนลื่นด้วยต้องระวัง
ยานเข้าล่างมาหน่อยนึง
ปตท.ลำนารายครับ เที่ยงคืนครึ่งแล้ว วันนี้วันที่18แล้ว ข้ามวันแล้วนะเนี่ย400 กว่าโลแล้วครับตอนนี้
ใครบอกมัน จบแล้ว
สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ดีนะครับ ผมจะตายแล้วครับ เดี๋ยววิญญาณผมจะออกจากร่างแกคอยดูเถอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำพิธีเชิญ ตี 2:11 นาทีนะครับ เรามาได้ 430 กิโลเมตรแล้ว ตอนนี้อยู่บริเวณ เขื่อนป่าสักแล้วครับ น้องบัสยางแตกอีกแล้วครับเหยียบหิน ตอนนี้เราอยู่ระหว่างทาง บริเวณเขื่อนป่าสักนะครับ มาได้ 445 กิโลเมตรแล้ว เหลืออีกประมาณ 160 กิโลเมตรนะ ตอนนี้ ตี 2:48 นาทีครับ ทริปนี้เราเสียเวลากับการเปลี่ยนยาง อย่างมากเลย น้องบัส2 รอบ พี่ป๊อก1 รอบ แล้วก็ผมรอบหนึ่ง ตี 4:23 นาทีนะครับ มาถึงอำเภอ พัฒนานิคม ตรงนี้ก็เป็นจุดแวะอีกจุดหนึ่ง กิโลเมตรที่ 480 ครับ ตอนนี้ตี 5แล้วนะครับ ออกจากอำเภอพัฒนานิคมแล้ว เราเหลือระยะทางอีก ประมาณ 120 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวลองถาม ทุกคนว่าเป็นยังไงกันบ้าง เป็นไงครับ
ใกล้แล้ว
ใกล้ถึง
ใกล้ตาย
พี่ป๊อกอะ
โอเคอยู่
สบายนะ
พอได้
ไปครับไปกันต่อ
ครับ เมื่อเช้าเราก็คงดีขึ้นเยอะ
ตี 5:18 นาทีครับ เริ่มสว่างแล้ว
ดูตาผมสิ ลอยหมดแล้ว
ตรงนี้เป็นจุด เช็คสุดท้ายนะครับ กิโลเมตรที่ 536 ตอนนี้ก็7 โมงเสร็จๆแล้ว เหลืออีกประมาณ 70 โลเท่านั้นเอง สบายๆแล้วนะ
ชิว
8 โมง 12 นาทีนะครับ เรามาแล้ว 563 กิโลเมตร ตอนนี้คิดว่าอยู่ในเขตจังหวัดอยุธยาครับ
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone.
มาถึงแล้วนะ ครับ
Scream so loud.
9 โมง 38 นาที เราออก 7 โมง ก็ใช้เวลา 26 ชั่วโมง 38 นาที
อันนี้คือเวลาแบบ
เวลาโลก
เวลารวม
นี่ยังไม่มีใครมาเลย เจ้าหน้าที่ก็ไม่มา เดี๋ยวเรา กลับด้านป้ายถ่ายรูปกันเองก่อนเลย
เอ๊
นี่ finish เรียบร้อยครับ
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your